สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับแอปทำแบบสอบถามสะสมคะแนนนะครับเพื่อแลกรางวัลนะครับในส่วนของการแลกรางวัลนะครับ อ่ะมาดูการแลกรางวัลนะมีถอนเข้า True Money Wallet นะครับซึ่งถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับมีบัตรกำนัลโลตัสนะเติมเงินมือถือนะครับมี อ่า วันดูคอลแล้วก็ True Move นะครับอ่า วันดูคอลเนี่ยหนึ่งร้อยบาทส่วน True Move จะ อ่าเติมขั้นต่ำที่เก้าสิบบาทนะครับในส่วนของ Voucher นะครับก็มี Lazada แล้วก็ Shopee นะครับในส่วนของ Lazada เนี่ยก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ Shopee ก็คือสองร้อยบาทนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งแลกไปนะครับ อ่ะแลกไปเมื่อวานวันที่ยี่สิบนะครับแลกเติมเงินมือถือไปจำนวนเก้าสิบบาทนะครับ อ่ะมันก็คาดว่าจะได้วันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็ประมาณ เดือนกว่านะเอ้ยไม่ใช่เดือนกว่าประมาณเกือบสามอาทิตย์นะครับประมาณนี้ อ่ะในส่วนของ การแลกนะครับตอนที่เราแลกเนี่ยเขาจะส่งข้อความไปทางเมลของเรานะครับ อ่ะคะแนนตัวนี้ยังไม่ถึงนะมันก็กดดูไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าดูในส่วนของ Gmail นะครับ อ่ะรหัสเข้ามาเมื่อวานนะครับมันจะเป็นรหัสหกตัวนะครับแล้วก็ นำไปกรอกอีกทีนึง ในส่วนของรหัสหกตัวเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่หกสิบ อ่านาทีนะครับก็ประมาณนี้ อืมอันนี้เนี่ยมันส่งเข้าช้าหน่อยนะครับเมื่อวานเลย อืมเลยได้ส่งมาสองฉบับนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคในส่วนของเวลาเราแลกเสร็จนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับคำขอแลกคะแนนเนี่ยอ่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่ะก็รอเงินเข้าอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับอ่ะก็คลิกเข้ามา ตัวนี้เนี่ยมีเชิญเพื่อนนะนะแต่ก่อนเนี่ยไม่มีเชิญเพื่อนนะครับ อ่าส่วนมากถ้าปิวนะครับจะได้หนึ่งคะแนนนะสำหรับ อ่าเว็บตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ อ่าหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ อ่ะโอ้โหตัวนี้ปิวเลยไม่ได้คะแนนด้วย อ่ะค่อนข้างเศร้าเลย เออแต่ก่อนเนี่ยมันยังได้ทีละหนึ่งอยู่นะ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันได้ศูนย์คะแนน อ่ะมีแต่ก่อนก็ศูนย์คะแนนอยู่นี่หว่า อืมเดี๋ยวดูประวัติการแลกนิดนึงนะครับ อืมประวัติการแลก ถอนเข้า True Wallet เหมือนจะมีปัญหาอยู่นะผมก็เลยเติมเงินมือถือเลยดีกว่านะครับ อ่ะถอนเข้า PayPal แต่ก่อนเนี่ยมันเติมได้โอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เปลี่ยนหาทางเปลี่ยนไปตัวใหม่นะครับเห็นเป็น อ่าเว็บสกิลอะไรนี่แหละอ่ะก็ใช้แทน PayPal นะครับอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยที่ทำผ่านไปนะครับได้ มันไม่นับคะแนนให้นี่หว่า มันได้หนึ่งคะแนน ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นเต็มเฉยๆนะครับ แต่ว่าได้คะแนนจริงเนี่ยไม่ได้เต็มตามนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่ทำแบบสอบถามก็ยังจ่ายปกติอยู่ แต่ว่าถ้าถอนเข้า True อ่า True Wallet เนี่ย เหมือนมันจะมีปัญหาเป็นบางช่วงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะ อ่ะ มาเติมให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมถอนเงินเติมเงินมือถือแล้วกันนะครับ อ่ะ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ